สวัสดีครับ ตอนนี้ก็อยู่ในช่อง CC 7นะครับ วันนี้มาเจอรถสวยอยู่คันหนึงครับ สวยมากเลย เรียกว่า Street Glide นะครับ พอดีว่า วันนี้ คันนี้ครับ มีพี่ใจดีเขาอยากแบ่งปันให้คนอื่นต่อพี่ชื่ออะไรนะครับ เจ้าของรถ
พี่เอครับ
พี่เอนะครับพี่เอรถคันนี้เป็นรถอะไรครับพี่ช่วยบอกผม หน่อย
Street Glide ปี14
Street Glide ปี14
สเปคเมกาครับผม
โอ้สเปคเมกานะครับ
1 HD 1 HD นะครับ ดูที่คอครับ 1
ดูที่คอนะครับ1 HD ตรงนี้ใช่ไหม
คอ 1 HD ครับสเปคเมกาครับ
สเปคเมกา ตรงนี้นะครับ อ่ะคันนี้มีอะไรบ้างครับพี่ช่วยแนะนำหน่อย
ตัวนี้ ของแต่งโอ้โหแต่งเต็มเลยครับคันนี้จัดเต็มทุกอย่าง
จัดเต็มทุกอย่างเลย
เพราะตอนนี้เราเปลี่ยนมาเป็นขับตายเลย
ขับสไตล์
ใช่ครับ เราเปลี่ยนตุ๊กตา
ตุ๊กตาแฮนด์ยกหน้า
ยกหน้าใส่กัน ครับ นี่เปลี่ยนหมดกระจกเปลี่ยน นะครับ ชุดแต่งลำโพงหน้าปัดเปลี่ยนหมดนะครับผม ชิวหน้า
ชิวหน้า
ชิวหน้านะครับ ชิวหน้า
หลอดไฟ
ไฟนะครับผม
โหบางคน
บางคนหน้า คาร์บอน
หน้าคาร์บอน
ดิสเบรกคู่อันนี้ของแต่งเหมือนกัน
ดิสเบรกคู่ของแต่งด้วย
ล้อ21แต่งล้อ21ครับลองล้อ21
ลงล้อ21
ล้อ21นะครับ แล้วก็จะมีกันล้ม
กันล้ม
กรองแต่งนะครับผม เบรก
เบรก
พักเท้านะครับผม
พักเท้าอ๋อ
เนี่ยอันนี้เราก็จะมาพักเท้าหลัง แล้วก็ท่อนะครับท่อตัวนี้ นี่ครับท่อ
กันล้มหลังใช่ไหม
ก็ล้มหลังนะครับผมแล้วก็โชคหลัง เบาะตัวนี้ <coughs> ดังอยู่แล้วครับใน
ดังอยู่แล้วเนาะ
ดังครับบอกเจ้านี้ดังอยู่แล้วครับผม
อ๋อทำไฟท้ายด้วยใช่ไหมครับ LED
ใช่
แต่
ก้านเกียร์ครับก้านเกียร์
การเกียร์ โอ้แต่งเยอะมากเลยพี่
ตัวนี้แต่งเต็มเลย แต่งเต็มครับ
ไฟเลี้ยวหน้า
ใช่ครับหมด
โอ้รายละเอียดเยอะมากเลยนะครับเดี๋ยวยังไงก็เดี๋ยวจะโฟกัสให้ดูเป็นชิ้นต่อชิ้นอีกทีคราวนี้รวมๆเท่าไหร่นะพี่แต่งอ่ะ
โหแต่งไปน่าจะมี200,000 กว่าครับผมเกือบ 300,000
อ๋อแต่งก็200,000แล้วนะแต่จริงๆผมเห็นก็เยอะมากนะครับแค่200,000แล้วนะตกแต่งเนี่ย อ่ะคันนี้ว่ามาเลยพี่
ฮะ
อยากแบ่งต่อให้คนอื่นได้ใช้นะครับคันนี้
879,000 บาท
879,000นะครับ
สนใจครับผม
สนใจติดต่อพี่ได้นะครับ แล้วก็ ต่อรองได้ไหม
เรามาคุยกันครับผมต่อรองได้นิดหน่อยพวกกัน
ต่อรองได้นะครับ
เราก็อยากให้คนที่รักรถไปใช้จริงๆผมอยากจะเปลี่ยนใหม่ ผมอยากจะไปเล่นตัวใหม่แล้วครับ
แบ่งกันใช้นะครับ แบ่งกันใช้
เดี๋ยวฟังเสียงเดี๋ยวฟังเสียง
เดี๋ยวเรามาดู
แต่พี่ไม่ต้องให้ผิดผมนะ
เสียงรถนะครับ
ชิว ขอบแฮนด์ ขอบแฮนด์